สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องลิ้มรสอาหารนะคะ จะพาทุกคนไปผัดกะเพราสะตอนะคะ ผัดกะเพราสะตอกับหมูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการผัดกันนะคะ ว่าผัดยังไงไม่ให้กลิ่นสะตอแรงเกินนะคะ อันนี้นะคะเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ก็มีพริกแห้งกระเทียมตำนะคะ กุ้ง แล้วก็อันนี้เป็นหมูสันในนะคะ นี่นะคะเคล็ดลับผัดสะตอของเราไม่ให้เหม็น ไม่ให้เหม็นสะตอมากเกินไปนะคะ เราก็จะเอาสะตอนะคะ ลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ ผัดไปประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ออกเลยค่ะ ส่วนน้ำมันผัดสะตอของเรานะคะ เราก็ทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำมันใหม่นะคะ เราก็จะผัดพริกของเราให้หอมนะคะ ส่วนพริกแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ ว่าชอบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยนะคะ แต่ว่า เมย์ค่อนข้างกินรสจัดจ้านนะคะ ก็เลย เผ็ดเป็นพิเศษนะคะ เราก็จะเอาหมูของเราลงผัดกันนะคะ ทีนี้เราก็เอากุ้งใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ มาปรุงรสชาติกัน กุ้งก็จะสุกง่ายนะคะ เราก็ใส่ทีหลังเนาะ แล้วก็ใส่สตอลงไปเลยนะคะ สีก้อนของเราก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเรา เมยกครัวมาผัดอยู่นอกบ้านนะคะ ผัดอยู่ในป่าของผักชีฝรั่ง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเนาะ อันนี้น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยตราเด็กสมบูรณ์ อันนี้จะเป็นรสดีนะคะ พอเราใส่รสดีเราก็จะไม่ใส่ชูรสแล้วนะคะ กินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผมเราจะดกเกิน อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้เนาะ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วนะคะ ผัดสะตอ ผัดกะเพราสะตอนะคะ ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะคะ ให้กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ของเราจะผัดแบบผัดแห้งๆหน่อยนะคะ มันจะได้หอม เรียบร้อย นี่นะคะน่าทานไหมคะ ผัดกะเพราสะตอกุ้งสด แล้วก็ใส่หมูของเรานะคะ ก็วันนี้ก็ขอลาพี่ๆไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของลิ้มรสอาหารด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ทานให้อร่อยนะคะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ